รถบัสไฟฟ้า ไร้คน
เปิดตัวทดลองให้บริการโดยมีทั้งสื่อมวลชนและผู้โดยสารไปกับรถคันนี้ด้วยครับเป็นรถมินิบัสไฟฟ้าเคลื่อนที่อัตโนมัติไร้คนขับขนาดยี่สิบที่นั่ง
การนะคะ รถตู้จะจอดอยู่ด้านข้างนะคะ เจ็ดนะคะห้าหกเจ็ดนะคะ
แต่รถคันนี้ครับเป็นรถต้นแบบมีคนขับนั่งควบคุมที่พวงมาลัยรถอยู่ครับหรือว่าถ้าจะไม่ต้องจับพวงมาลัยบังคับรถเลยก็สามารถทำได้ครับแต่ว่าคนขับจะมานั่งอยู่ด้านข้างบริเวณด้านหน้าแทน
เดี๋ยวรถรอบแรกนะคะจะไปวิ่งรอบบึงพระรามนะคะ รถคันแรกนะคะ รถ
แต่ในอนาคตถ้าพัฒนาระบบที่เกี่ยวข้องก้าวหน้าเต็มที่ครับรถคันนี้ก็จะสามารถปราศจากคนขับโดยสิ้นเชิงได้มีกล้องวงจรปิดภายในรถนะครับเพื่อบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ใช้รถตามเส้นทางต่างๆเพื่อความปลอดภัยกับผู้โดยสาร
บัสไฟฟ้าไร้คนขับนะคะเป็นรถต้นแบบนะคะขับเคลื่อนด้วย สื่อสารนะคะใช้เทคโน
รถคันนี้นำมาทดลองระยะแรกให้บริการแก่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวไม่เสียเงินนะครับในเส้นทางรอบบึงพระรามอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันอังคารเวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นโดยสามารถเรียกรับบริการผ่านแอปพลิเคชัน ห้าจี Auto Bus ได้ที่ณป้ายจอดรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับ สี่ แห่งรอบบึงพระรามนะครับมีที่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองพระนครศรีอยุธยาวัดมหาธาตุวัดธรรมิการาชวัดพระรามรวมระยะทางทั้งสิ้น สองจุดแปด กิโลเมตรโดยสามารถเรียกรถแล้วก็จองที่นั่งล่วงหน้านะครับรวมทั้งสามารถดูตำแหน่งปัจจุบันและเวลาที่รถจะมาถึงได้ด้วย โครงการนี้เป็นผลงานการศึกษาวิจัยและพัฒนาโดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.ให้ทุนจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท มอบหมายให้ศูนย์วิจัย Mobility and Vehicle Technology Research Center Move มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการพัฒนาร่วมกับบริษัท Turnkey Communication Service จำกัดมหาชนในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านระบบ ห้าจี และระบบเทคโนโลยีดิจิทัลบริษัทเจนเซิร์ฟจำกัดผู้เชี่ยวชาญด้านระบบหุ่นยนต์และยานยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติและบริษัท Nextpoint จำกัดมหาชนร่วมผลิต
เนี่ยเราก็จะนำ แนวทางการพัฒนาของรถ โดยสารอัตโนมัติคันนี้นะครับไป ทำงานวิจัยต่อนะครับเพื่อ ดำเนินการต่อยอดแน่นอนในเรื่องของเทคโนโลยี ซี วี ทู เอ็กซ์ ที่เราเพิ่งทำนะครับในรถคันนี้เนี่ยเราเริ่มทำในเรื่องของ ซี วี ทู เอ็น แต่ว่ามันยังมีในแง่มุมอื่นๆในเทคโนโลยีตัวนี้นะครับแล้วก็ในตัวรถบัสไฟฟ้าอัตโนมัติเราเชื่อว่าเราจะมีการร่วมกับพันธมิตรของเราในการทำ ต่อไปนะครับแล้วก็หวังว่าจะสามารถที่จะดำเนินการในรูปของเชิงพาณิชย์ได้ในอนาคตด้วยครับ
รถไฟฟ้าสามารถวิ่งได้ระยะทางนะครับ แปด ชั่วโมง และนอกจากนี้ยังเป็นต้นแบบช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับในอนาคตเพื่อเป็นการลดมลพิษโดยให้บริการที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นที่แรกครับ